เรื่องปริพาชกวัจฉโคตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวันกลันทกนิวาปะเขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นแลปริพาชกวัจฉโคตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งได้กราบทูลว่า ข้าพเจ้าเคยกล่าวกับท่านพระโคดมเป็นเวลานานแล้ว ข้าพเจ้าขอโอกาสขอท่านพระโคดม จงทรงแสดงธรรมทั้งที่เป็นกุศล ทั้งที่เป็นอกุศลแก่ข้าพเจ้าโดยย่อเถิด ดูก่อนวัชชะ เราพึงแสดงธรรมทั้งที่เป็นกุศลทั้งที่เป็นอกุศลแก่ท่านโดยย่อก็ได้โดยพิสดารก็ได้ ก็แต่ว่าเราจักแสดงธรรมทั้งที่เป็นกุศล ทั้งที่เป็นอกุศลแก่ท่านโดยย่อท่านจงฟังธรรมนั้นจงใส่ใจให้ดี ดูก่อนวัชชะโลภะแลเป็นอกุศล อโลภะเป็นกุศล โทสะเป็นอกุศล อโทสะเป็นกุศล โมหะเป็นอกุศลอโมหะเป็นกุศล ธรรมสามข้อนี้เป็นอกุศลธรรมสามข้อนี้เป็นกุศลด้วยประการฉะนี้แล ดูก่อนวัชชะ ปาณาติบาตแลเป็นอกุศลเจตนาเครื่องงดเว้นจากปาณาติบาตเป็นกุศล อทินนาทานเป็นอกุศลเจตนาเครื่องงดเว้นจากอทินนาทานเป็นกุศล กาเมสุมิจฉาจารเป็นอกุศลเจตนาเครื่องงดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารเป็นกุศล มุสาวาทเป็นอกุศลเจตนาเครื่องงดเว้นจากมุสาวาทเป็นกุศล ปิสุนาวาจาเป็นอกุศลเจตนาเครื่องงดเว้นจากปิสุนาวาจาเป็นกุศล ผรุสวาจาเป็นอกุศลเจตนาเครื่องงดเว้นจากผรุสวาจาเป็นกุศล สัมผัปปลาปะเป็นอกุศลเจตนาเครื่องงดเว้นจากสัมผัปปลาปะเป็นกุศล อภิชฌาเป็นอกุศลอนภิชฌาเป็นกุศล พยาบาทเป็นอกุศลอพยาบาทเป็นกุศล มิจฉาทิฏฐิเป็นอกุศลสัมมาทิฏฐิเป็นกุศล ธรรม10ข้อนี้เป็นอกุศลธรรม10ข้อนี้เป็นกุศล ด้วยประการฉะนี้แล ดูก่อนวัชชะเพราะตัณหาอันภิกษุละได้แล้วมีมูลรากอันขาดแล้ว ทำให้เป็นดุจตาลยอดด้วนถึงความไม่มีมีอันไม่เกิดขึ้นต่อไปเป็นธรรมดาภิกษุนั้นเป็นพระอรหันตขีณาสพอยู่จบพรหมจรรย์มีกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วมีภาระอันปลงเสียแล้วมีประโยชน์ของตนถึงแล้วมีสังโยชน์ในภพสิ้นแล้วพ้นวิเศษแล้วเพราะรู้โดยชอบ วัชกล่าวว่า ท่านพระโคดมจงยกไว้ก็ทั้งภิกษุรูปหนึ่งและภิกษุณีแม้รูปหนึ่งผู้เป็นสาวกและสาวิกาของท่านพระโคดม ผู้ซึ่งทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันแล้วเข้าถึงอยู่มีอยู่หรือ ดูก่อนวัชชะพวกภิกษุและภิกษุณีผู้เป็นสาวกและสาวิกาของเรา ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันแล้วเข้าถึงอยู่นั้นมีไม่ใช่แต่100เดียวไม่ใช่200ไม่ใช่300ไม่ใช่400ไม่ใช่500ที่แท้มีอยู่มากทีเดียว ท่านพระโคดม ก็อุบาสกแม้คนหนึ่งอุบาสิกาแม้คนหนึ่งผู้เป็นสาวกและสาวิกาฝ่ายคฤหัสถ์ของท่านพระโคดม นุ่งผ้าขาวเป็นสพรหมจารีและสัพพรหมจารินี เขาเหล่านั้นเป็นโอปาติกะเพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าสิ้นไปจากปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดามีอยู่หรือ และแม้อุบาสกแม้คนหนึ่งอุบาสิกาแม้คนหนึ่งผู้เป็นสาวกและสาวิกาของพระโคดมฝ่ายคฤหัสถ์ นุ่งผ้าขาวบริโภคกาม ทำตามคำสอนผู้ทำเฉพาะโอวาทมีวิจิกิจฉาอันข้ามได้แล้วปราศจากความเคลือบแคลงถึงความเป็นผู้กล้ากล้าไม่เชื่อต่อผู้อื่นในคำสอนของศาสดามีอยู่หรือ พระองค์ทรงตอบว่าบุคคลที่วัชกล่าวมาทั้งหมดนั้น มีไม่ใช่แต่100เดียวไม่ใช่200ไม่ใช่300ไม่ใช่400ไม่ใช่500ที่แท้มีอยู่มากทีเดียว ข้าแต่ท่านพระโคดมภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนักเปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทางหรือตามประทีปในที่มืดด้วยคิดว่าผู้มีจักษุจักเห็นรูปฉันใด ท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยายฉันนั้นเหมือนกัน ข้าพระองค์นี้ขอถึงท่านพระโคดมพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะข้าพระองค์พึงได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของท่านพระโคดม ดูก่อนวัชชะผู้ใดเคยเป็นอัญญเดียรถีย์หวังจะบรรพชาอุปสมบทในธรรมวินัยนี้ผู้นั้นจะต้องอยู่ปริวาสให้ครบ4 เดือนโดยล่วง4 เดือนไปพวกภิกษุเต็มใจแล้วจึงจะให้บรรพชาอุปสมบทเพื่อความเป็นภิกษุได้ก็แต่ว่าเรารู้ความต่างกันแห่งบุคคลในข้อนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าชนทั้งหลายที่เคยเป็นอัญญเดียรถีย์เมื่อหวังจะบรรพชาอุปสมบทในธรรมวินัยนี้จะต้องอยู่ปริวาสให้ครบ4 เดือนโดยล่วง4 เดือนอนไป พวกภิกษุเต็มใจแล้วจึงจงให้บรรพชาอุปสมบทเพื่อความเป็นภิกษุได้ข้าพระองค์จักอยู่ปริวาสให้ครบ4 ปีโดยล่วง4 ปีไปภิกษุทั้งหลายเต็มใจแล้วจึงให้ข้าพระองค์บรรพชาอุปสมบทเพื่อความเป็นภิกษุเถิด เมื่อวัชโคตปริพาชกได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักของพระผู้มีพระภาคแล้วไม่นานคืออุปสมบทได้กึ่งเดือน เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญผลสามเบื้องต่ำที่กำหนดไว้เท่าใดที่บุคคลพึงบรรลุด้วยญาณของพระเสขะด้วยวิชาของพระเสขะผลนั้นทั้งหมดข้าพระองค์บรรลุแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมที่ยิ่งขึ้นไปแก่ข้าพระองค์เถิด ถ้าเช่นนั้นเธอจงเจริญธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนาให้ยิ่งขึ้นไปเถิด ดูก่อนวัชชะ ธรรมทั้งสองคือสมถะและวิปัสสนานี้เธอเจริญให้ยิ่งขึ้นไปแล้ว จักเป็นไปเพื่อแทงตลอดธาตุหลายประการ แล้วทรงตรัสถึงผลที่ได้จากการเจริญสมถะและวิปัสสนา คืออิทธิวิธี ทิพยโสต เจโตปริยญาณ บุพเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณและอาสวัคคยญาณ ท่านวัชโคตชื่นชมยินดีภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค ลุกจากอาสนะถวายบังคมพระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณแล้วหลีกไป ครั้นแล้วหลีกออกไปอยู่แต่ผู้เดียว เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียร มีตนส่งไปอยู่ไม่นานเท่าไหร่ ก็ทำให้แจ้งซึ่งที่สุด พรหมจรรย์อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่กุลบุตรทั้งหลายผู้ออกจากเรือนบวช เป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการ ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ ได้รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มี ได้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย ครั้งนั้นภิกษุเป็นอันมากเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วกล่าวคำที่ท่านพระวัชโคตให้ทูลแก่พระพุทธองค์ ทรงตรัสตอบว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากำหนดรู้ใจวัชโคตภิกษุด้วยใจก่อนแล้วว่า วัชโคตภิกษุเป็นเตวิชะ มีฤทธิ์ มีอานุภาพมาก แม้เทวดาทั้งหลายก็บอกเนื้อความนี้แก่เราแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวัชโคตภิกษุเป็นเตวิชะ มีฤทธิ์ มีอานุภาพมาก พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระพุทธพจน์นี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นยินดีชื่นชมพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล จากมหาวัชโคตสูตรที่3 พระไตรปิฎกเล่มที่13